สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Alchemy Stars ในช่วงของการ collaboration กับ Persona ห้า Royal นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Violet นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะเมื่อเรานะครับเอา Violet เนี่ยไปใช้งานควบคู่กับโจ๊คเกอร์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น combo ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สำหรับ Violet นั้นเป็นตัวละครประเภท Detonator ประจำธาตุไฟ โดดเด่นตรงที่มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่ และก็ยังสามารถที่จะเลือกพื้นที่ในการโจมตีเนี่ยได้อย่างอิสระอีกด้วยครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Violet ให้มากยิ่งขึ้น โดยการมาดูในส่วนของ Active Skill หรือว่าสกิลกดใช้งานกันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหากเรานะครับมี Violet อยู่ในทีมเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดใช้งานสกิลพิเศษหรือว่า Special Skill ได้นะครับ โดยเมื่อเราทำการกดใช้งานสกิลนี้แล้วนะครับ Violet เนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดที่อยู่บนกระดานครับ อีกทั้งเนี่ยความเสียหายจากการโจมตีเนี่ยก็จะรุนแรงเพิ่มขึ้นได้อีก หากมีตัวละครจาก Persona ห้า อยู่ในทีมมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับหากศัตรูเนี่ยอยู่ในสถานะอ่อนแอนะครับก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่หลังจากที่ได้รับความเสียหายจากสกิลนี้แล้วนะครับสถานะอ่อนแอที่อยู่ในตัวศัตรูเนี่ยก็จะถูกเคลียร์ออกไปครับ ในส่วนของ Active Skill นะครับ หากเราทำการกดใช้งานแล้ว เราเนี่ยสามารถที่จะเลือก หนึ่ง ช่องกระเบื้องนะครับ เพื่อทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ในระยะ สิบสาม ช่องกระเบื้องรูปข้าวหลามตัดนะครับ โดยมีจุดศูนย์กลางเนี่ยเป็น หนึ่ง ช่องกระเบื้องที่เราทำการเลือกไว้ก่อนหน้า นอกจากนี้นะครับศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากตัว Active Skill นี้เนี่ยก็ยังจะได้รับ stack เจาะจุดอ่อนนะครับ เป็นจำนวน เก้า stack ด้วยกัน แต่หากเรานะครับทำการกดใช้งาน Active Skill นี้เพื่อทำการโจมตีศัตรูที่เป็นธาตุพืช stack เนี่ยก็จะถูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน สิบแปด stack แทนครับ ในส่วนของ Chain Combo ครับ หากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ ห้า ช่องไปจนถึง สิบสาม ช่อง ก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไปจนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ซึ่งศัตรูที่ได้รับความเสียหายจาก Chain Combo นี้นะครับ ก็ยังจะได้รับ stack เจาะจุดอ่อนอีกด้วย เป็นจำนวน สองถึงสี่ stack ด้วยกัน ซึ่งหากศัตรูเหล่านั้นนะครับเป็นธาตุพืช ก็จะได้รับ stack เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ซึ่งในส่วนของระยะการโจมตีด้วย Chain Combo นี้นะครับ ก็สามารถดูได้จากคลิปวิดีโอที่ผมกำลังขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่หนึ่งครับจะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน สองร้อยห้าสิบ หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่สอง จะทำให้เราสามารถกดใช้งาน Active Skill ของ Violet ได้เลยทันทีตั้งแต่เริ่มเกม การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่สาม จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน สองร้อยห้าสิบ บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Max เอช พี การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่สี่ จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน สามสิบ บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Def และการปลดล็อกดาวน์ขั้นสุดท้ายขั้นที่ห้านะครับ จะทำให้การโจมตีปกติของ Violet นั้นรุนแรงขึ้นได้อีกเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน หากภายใน turn นั้นนะครับ เรามีการเปลี่ยนตำแหน่งของ Violet จากสมาชิกมาเป็นกัปตันครับ และสำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Violet ครับ โดยรายละเอียดของ Equipment Skill นะครับ นั่นก็คือหาก Violet เนี่ยทำการโจมตีศัตรูที่ติดสถานะอ่อนแอนะครับ ความเสียหายจาก Chain Combo Active Skill และการโจมตีปกติเนี่ยก็จะรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน นอกจากนี้นะครับ ในทุกการโจมตีปกติของ Violet เนี่ยก็ยังจะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stack เจาะจุดอ่อนเป็นจำนวน หนึ่ง stack ต่อการโจมตี หนึ่ง ครั้ง และแน่นอนครับว่าหากทำการโจมตีศัตรูที่เป็นธาตุพืชเนี่ย stack ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นเท่าตัวด้วยกันครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำความรู้จักกับความสามารถทั้งหมดของ Violet ไปกันแล้วนะครับ เรามาดูภาพรวมกันครับ โดยในส่วนของข้อดีนั้น Violet เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดใหญ่เนี่ยได้ดีทั้งจากตัว Active Skill แล้วก็ Chain Combo นะครับ เมื่อเทียบกับ Detonator ในระดับ ห้า ดาวที่เป็นธาตุไฟด้วยกัน แถมลักษณะการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะง่าย ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อน โดยเฉพาะในส่วนของ Active Skill นะครับที่สามารถที่จะเลือกตำแหน่งโจมตีได้อย่างอิสระทำให้ไม่ว่าเราจะยืนไกลกับบอสมากแค่ไหนนะครับ ก็สามารถที่จะโจมตีด้วย Active Skill นี้ได้ นอกจากนี้นะครับ Violet เนี่ยยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันในทุกรูปแบบการโจมตี หากไปทำการโจมตีศัตรูที่ติดสถานะอ่อนแอนะครับ และสำหรับเรื่องสุดท้ายครับ คือเมื่อเราเนี่ยนำ Violet มา combo กับโจ๊กเกอร์เนี่ยก็จะยิ่งเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าจะสามารถเก็บ stack ได้ไวมากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นนะครับก็จะส่งผลทำให้การโจมตีของ Violet เนี่ยรุนแรงขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยด้วยลักษณะการโจมตีของ Chain Combo ที่อาจจะได้เปรียบในแง่ของการโจมตีระยะไกล และสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาด เก้า ช่องกระเบื้องเนี่ยได้เต็มทุกช่องนะครับ แต่การที่ทำแบบนั้นได้เนี่ยก็ต้องยืนกระเบื้องตรงกลางด้านหน้าหรือว่าด้านหลังบอสเท่านั้นนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะสร้างความเสียหายได้ไม่เต็ม เก้า ช่อง ดังนั้นนะครับความอิสระในการเลือกยืนเนี่ยจึงไม่ยืดหยุ่นมากครับ เรื่องต่อมาครับถึงแม้ว่าตัว Active Skill เนี่ยจะมีความอิสระในการเลือกวางนะครับ ซึ่งทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆ แต่ว่าในแง่ของการทำ damage เนี่ยก็อาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่หวังไว้นะครับ ยิ่งหากเอาไปใช้โจมตีศัตรูที่มีขนาดเล็กกว่า เก้า ช่องกระเบื้องลงมาเนี่ยก็จะยิ่งเบาครับ เรื่องสุดท้ายครับ พอเป็นตัวละครจาก Persona 5 Royal ที่ในครั้งนี้เนี่ยมีตัวละครธาตุไฟมาให้ถึง สอง ตัวนะครับ ก็เหมือนจะถูกบังคับให้ต้องเอามาเล่นด้วยกันครับ เพราะถ้าหากเอา Violet มาเล่นตัวเดียวโดดๆเนี่ยก็อาจจะเก็บ stack ได้ค่อนข้างช้า ซึ่งนั่นนะครับก็ส่งผลทำให้การ boost damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงการที่จะทำให้ skill พิเศษเนี่ยโจมตีได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น ทั้งสองส่วนนี้เนี่ยก็อาจจะถูกนำมาใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า Violet เนี่ยก็คือเดน่าในเวอร์ชั่นที่มาอยู่ในธาตุไฟอะนะครับ แต่ว่าน่าสนใจกว่าตรงที่เมื่ออยู่กับเหล่า Persona 5 Royal ด้วยกันแล้วเนี่ยก็จะเก่งขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย Violet ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในการที่จะหยิบมาใช้งานในช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่ามีลักษณะการเล่นที่ง่ายไม่ซับซ้อนอะไรมากนะครับ แต่สำหรับผู้เล่นเก่าที่มี Detonator Top Tier ธาตุไฟอยู่แล้ว หรือไม่มีแผนที่จะเอาไป combo ร่วมกันกับโจ๊กเกอร์เนี่ยจะข้าม Violet ไปก็ได้นะครับ
ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน Jupico Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ สอง จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน Jupico Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ สอง อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน Jupico Shop ได้ทั้งสองช่องทางที่ Facebook Fanpage Jupico Shop หรือว่า Official Line at at Jupico นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับ ผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ